ไฮสวัสดีครับทุกคนและใน EP นี้นะทุกคนโอ้โห และนี่นะครับก็คือไททัน SpeakerMan นะครับสุดเท่ร่างอัปเกรดนี่โอ้โหมีดาบด้วยนะครับทุกคนมีดาบไม่พอแถมมีปืนด้วยใจเราเพื่อนฉันได้อัปเกรดปืนของฉัน ฉันพร้อมที่จะออกรบศึกแล้วฉันคิดว่าดาบของฉันนี้สามารถฟันได้ทุกสิ่งในโลกนี้โอ้อย่างนั้นเหรอเพื่อน นี่เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับมีปืนด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมลองเข้าไปในร่างหน่อยดิว่านายจะโหดสักแค่ไหนโอ้โหนี่โอ้ ระเบิดโคตรแรงยิงตูมโห ระเบิดของนายนี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยฉันระเบิดของฉันแรงอยู่แล้วฉันขอดู ulti นายได้ไหมเอ่ยว่าทำอะไรได้บ้าง ulti เปิด ulti ฉันก็สามารถยิงได้นี่นี่ยิงรัวๆเลยนี่นี่นี่ พร้อมกับระเบิดโอ้โคตรแรงเลยครับไอตัวนี้เอ้ยเขาถือว่าโกงอยู่นะครับนี่อ๋อนี่ยังไงถ้ามีดาบด้วยแล้วก็ยิง ulti ได้ด้วยโอ้โห ไอตัวนี้ทั้งมีดาบแล้วก็ยิง ulti ได้ด้วยครับทุกคนโอ้สุดเจ๋งเลยนะเนี่ย มาฉันจะเลือกคู่ต่อสู้กับนายแล้วกันนะฮะมาฮะ เลือกคู่ต่อสู้ของนายนั่นเลยคู่ต่อสู้ของนายนั่นก็คือนี่นายต้องเจอกับ SpeakerMan ปรสิตหน่อยละกันนะฮะ และนี่ก็คือ SpeakerMan ปรสิตนะครับทุกคน เรามาดูกันนะครับว่าระหว่าง SpeakerMan ร่างอัปเกรดนะทุกคนสู้กับ SpeakerMan ปรสิตนะครับน้องๆคิดว่าใครจะชนะน้องๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าใครจะชนะนะครับระหว่าง SpeakerMan ถือดาบปะทะกับ SpeakerMan ปรสิตให้เวลาคอมเมนต์3วิ3 2 1มาดูกันเลยใครจะชนะ Let's go นี่ฉันยิงก่อนฉันได้เปรียบนะเพื่อนเอ้ยทำอะไรฉันวะเนี่ยเอ้ยแกยิงได้คนเดียวหรือไงฉันก็ยิงได้เช่นกันเอ้ยฉันติดโอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันเอาจากนี้ทีนี่มาดิแกก็มาดิโอ้โหฉันมีระเบิดนะเผื่อฉันบอกฉันได้เปรียบนะเอ้ยนี่มาดิระเบิดของแกสู้ปืนฉันได้ไงฉันมีพลังเสียงแต่แกไม่มีแกมีแค่ดาบยังไงล่ะเผื่อฉันมาฉันดาบฉันก็สู้ได้นะไอ้นี่ไม่ ฟันขาไปสิโอ้โห โคตรโหดเลยนะครับผู้ชนะนั่นก็คือ SpeakerMan ถือดาบโอ้โหมีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ยแต่ก็เกือบตายนะครับเนี่ยเลือดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นยังไงล่ะเพื่อนฉันจะไปซ้ำศพไหมใจเย็นเพื่อนใจเย็น มาเรามาสร้างกองทัพของ SpeakerMan ร่างอัปเกรดกันหน่อยนะครับทุกคนนี่โอ้โหมองยังไงก็โคตรเท่เลยนะครับทั้งดาบและปืนนี่นายโคตรเท่เลยนะเพื่อนมาเราก็จะเอาลูกน้องของ SpeakerMan นะครับก็จะเอาเป็น SpeakerMan เฮลิคอปเตอร์นะครับนี่เอาไว้ด้านหลังหน่วยโจมตีด้านหลังนะครับส่วนหน่วยโจมตีด้านหน้านะฮะก็จะเป็น เอาเป็น Speakerman ไอตัวลูกกระจอกแล้วกันฮะทุกคนไอตัวนี้จึ๊บอยู่ด้านหน้าพร้อมที่จะรับ damage นะฮะทุกคนส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านข้างๆอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเราก็จะเอาเป็นนี่ก็จะเป็นโอ้โหร่างอัปเกรดของแคมิล่าแล้วก็ทีวีรวมกันนะครับโอ้โหโคตรแปลกจริงๆเลยนะเนี่ยแล้วก็ด้านหลังนะฮะเราก็จะเอาเป็น cameraman ที่ถือกระบองท่านคนเอาตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่และนี่ก็คือเป็นทีมของไททันแคมิราไม่เอาไม่ใช่สิเฮ้ยอันนี้คือทีมของไททัน SpeakerMan ถือดาบแล้วก็มีปืนด้วยโอ้โคตรเท่เลยนะครับถึงจะตัวเล็กแต่ก็เท่มากๆเลยนะฮะมาคู่ต่อสู้ของนายนะเหรอ คู่ต่อสู้ของนายนะฮะนั่นก็คือเอาก็จะเป็น Speakerman เอาเป็น G-Man ละกันจึ๊บนี่ก็จะเป็นบอสใหญ่ฮ่อฉันนี่แหละคือบอสใหญ่ที่สุดแข็งแกร่งที่สุดในแก๊ง skibidi นี่เลยนะครับก็จะเป็น skibidi G-Man นะฮะแล้วก็เอาเป็นปรสิตมาด้วยนะครับก็จะเป็น ปรสิตนี่ปรสิต SpeakerMan ว้าวของมาตองคู่กันนะฮะแล้วก็เอาเป็นลูกน้องพวก skibidi แล้วกันนะครับลูกน้องก็เอาเป็นพวก skibidi ทั่วไปเลยนะครับตึ๊บนี่อยู่ด้านหน้าอยู่หน้าเพื่อนอยู่ด้านหน้า แล้วก็เป็น skibidi เฮ้ย skibidi พืชต้นไม้ก็มีแค่สวัสดีจ้าฉันคือพืชต้นไม้จ้านี่ skibidi พืชต้นไม้ครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าระหว่างทีมของไททัน SpeakerMan ถือดาบสู้กับทีมของ skibidi toilet น้องๆคิดว่าแก๊งไหนจะชนะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนคอมเมนต์มาฮะว่าแก๊งไหนจะชนะครับระหว่าง Speakerman นะครับสู้กับ skibidi toilet ให้เวลาคอมเมนต์3วิ3 2 1เรามาดูกันเลยนะครับว่าใครจะชนะศึกสงครามครั้งนี้ฉันว่าฉันชนะพวกเรา ยิงตบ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 โอ้โหยิงรัวฮะเฮ้ยไหนว่าอย่ายิงเรื่อยเดี๋ยวเรื่องไอ้นี่เฮ้ยยังไงเข้าไปได้แล้วทำไมวะเนี่ยโอ้โหเปิด ulti นี่โอ้เก็บพวกกระจอกก่อนละกันเฮ้ยลูกน้องของฉันเฮ้ยแกทำมองฉันใช่ไหมนี่ยังไงฮะตอนนี้โอ้ระเบิดตู้มโอ้ยเข้าไปแล้วเพื่อนเฮ้ยเข้าไปที่แคบแล้วมานี่ดิแน่จริงก็มาที่แคบดิโอ้โห ที่แคบทำไมล่ะเพื่อนมันมองยากฉันว่าฉันอาจจะชนะในที่แคบไอ้เอ้ยพลังอันติไปซะเอ้ยฟันหน้าฉันก็ฟันแกยับเลยระเบิดโอ้ยเลือดเลือดเป็นยังไงโอ้ยเปิดอันติใส่เอ้ยเรียบร้อย ฉันบอกแล้วว่าอย่ามาที่แคบฉันถนัดตั้งนักนี่ที่แคบนี่ฉันชอบโอ้โหชนะครับนั่นก็คือเป็นแก๊ง skibidi toilet มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ยโอ้โหโคตรโหดเลยนะเนี่ย และศึกสงครามในครั้งนี้นะครับทุกคนมาเรามาสร้างทีมของ Speakerman กันดีกว่าเอ้ยไปไหนเพื่อนใจเย็นจะเพิ่งไปอยู่ตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้อะจึ๊บโอเคนี่คือ Speakerman หัวหน้าถ้าทุกคนก็จะถือดาบนะครับแล้วก็เอา Speakerman ร่างอื่นๆมาด้วยนี่ก็จะเป็นร่างที่2นะครับแล้วก็ Speakerman ร่างเริ่มต้นนี้มาครบแก๊งเลยในรอบนี้นะครับแก๊งไททัน SpeakerMan จะมาระเบิดรอบนี้ฉันเอาเพื่อนๆมาช่วย ยังไงล่ะฮะมาแล้วก็เอาลูกน้องมาด้วยนะครับก็จะเป็น Camerawoman นะทุกคนเอาไว้ด้านหน้าตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอาเป็นเอานี้มาด้วยแล้วกันนะทุกคนก็จะเป็น ตึ๊บนี้ก็จะเป็น ไททัน Cameraman นะครับทุกคน อย่างโหดเลยแล้วก็ เอาเป็น Speakerman ร่างทานน้อยมาด้วยนี่ อยู่ตรงหน้าและนี่ก็คือแก๊งของ Speakerman มาแก๊งของ skibidi ในรอบนี้นะครับทุกคน skibidi รอบนี้ก็จะเป็นเอาเป็น G-Man เอา G-Man ร่างนี้ดีกว่าร่างนี้ก็ถือว่าโหดอยู่นะฮะจึ๊บนี่ร่างนี้นะครับแล้วก็เอาพวกปรสิต skibidi นะฮะเอาจึ๊บนี่ปรสิต Speakerman จึ๊บปรสิต Cameraman แล้วก็ ปรสิต TV Man โอ้โหโคตรตึงเลย รอบนี้ฉันมาแทนน้องชายของฉันฉันคือพี่ชาย skibidi จ้า รอบนี้พี่ชาย skibidi มาเองเลยนะฮะ แล้วก็เอาลูกกระจอกให้ด้วยละกันนะฮะลูกกระจอกก็จะเป็นเอาเป็นตัวเล็กๆนี่ละกันให้ทุกคนนี่4ต่อ4จึ๊บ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  อ่ะนี่เลยนะครับ นี่โอ้โหในสงครามครั้งนี้ที่ภูเขาอะไรวะเนี่ยที่ด่านอะไรไม่รู้ฮะมาและน้องๆคิดว่าระหว่างทีมของ Speakerman สู้กับ Skibidi Toilet น้องๆคิดว่าทีมไหนจะชนะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าทีมไหนจะชนะให้เวลาคอมเมนต์3วิ3 2 1 มาดูกันเลยครับว่าใครจะชนะ Let's go โอ้โหเริ่มแล้วจังหวะนี้โอ้โห ระเบิดตูมจากอัปเกรด Cameraman ฉันเองระเบิดของฉันฉันจะใช้ทำไปต่างของฉันแล้วนะ ระวังให้ดียิงรัวๆยังไงเพื่อนวิ่งไปไหนโอ้โหเจอปรสิต Speaker นะฮะทุกคนโคตรโหดเลยนี่ยิงรัวๆฮะจังหวะนี้ ไปไหนแล้วเพื่อนแต่จริงตามฉันมาดิเฮ้ยไอ้ทำร้ายเพื่อนฉันนายใช่ไหมฉันเองนี่ต่อยหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ต่อยหัวหนึ่งทีนะต้องเจอพลังเสียงของฉันไอ้ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนฉันไม่เป็นไรฉันถีบนายได้ ยังไงล่ะนี่ตอนนี้ฮะตอนนี้ก็จับกลุ่มกันอยู่นะครับ1-1ส่วนด้านหลังก็กำลังเจอกันอยู่เอาอันติดเพื่อนฉันจะตีฉันติดช่วยฉันด้วยใจเย็นเพื่อนขอฝั่งนี้ก่อนนะอุ้ยโดนลุมแล้วอุ้ยไม่แน่จริงนี่หว่าโดนลุมช่วยฉันทีโอ้ไม่ไหว โอ้ยจะติดเฮ้ยจะติดเอาฉันออกหน่อยได้เลยเพื่อนอาชิบอ่ะออกมา ฉันได้ออกมาแล้วเจอระเบิดหน่อยละกันโอ้โหตอนนี้ระเบิดตุ้มตามเลยนะทุกคนนี่เตะเตะ เฮ้ยสปีกปรสิตไปแล้วเหรอยังไงล่ะอยู่ไหนมันเหลืออีกกี่ตัวอาชีพยังไงเพื่อนเหลือไหมเรียบร้อยโอ้แล้วก็ได้ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือฉันเฮ้ยฉันจะเอายังไงดีวะเนี่ยฉันจะไปบอกลูกพี่ใหญ่ของฉันมาจัดการแกดีกว่าฉันน่าจะสู้แกไม่ไหวอย่าเพิ่งไปไหนมานี่มานี่ก่อน skibidi มานี่ก่อนฉันไม่สู้แล้วฉันจะหนีโอ้ยจะติดโอ้ยเรียบร้อยโอ้โห ระเบิดโคตรแรงเลยนะครับระเบิดของ SpeakerMan นะฮะโอ้โหอย่างโหดเลยนะครับทุกคนและผู้ชนะในศึกสงครามครั้งนี้นั่นก็คือ SpeakerMan มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ยอย่างโหด